จำความได้ในวัยยังเยาว์ มือพายกระเป๋าเท้าย่างเข้ารั้วโรงเรียน มีสองผู้เฒ่า คอยส่งค่าขีดเขียน ซื้อชุดนักเรียน ซื้อหนังสือให้อ่าน ภาพความทรงจำตั้งแต่ยังน้อย มีสองเฒ่าคอย ตรากตรำทำงาน ส่งงวดรถไถให้งอกงามเบ่งบาน ผ่านมาเนิ่นนาน แต่ก็ยังสู้ทน คันเจ้าไปไกลก็อย่าให้ไผมาต้อง แม่พ่อยังคองเด้อเจ้าอย่าหลงสน ยังอยากจะเห็นปริญญาสักหน เจ้าจงอดทน ในยามยากเย็น
เด็กหญิงกัญญาพัฒน์ พิกุลสด
ให้เจ้าเรียนสูงสูง เป็นเจ้าคนนายคน หลีกหนีให้พ้นความลำบากยากเข็ญ สู้ทนอดกลั้นฝ่าฟันความลำเค็ญ อย่าให้ได้
พวกหนูจะตั้งใจเรียนในระดับชั้นที่สูงขึ้น และพัฒนาตนเองไปในทิศทางที่ดี
ให้เจ้าย่าง
ขอให้น้องๆรุ่นต่อไปช่วยดูแลโรงเรียนนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นใหญ่เป็นโต ได้ดีแล้วอย่าอวดโอ้ กลายเป็นงัวลืมตีน อยู่สูงเทียมฟ้า อย่าลืมว่ามาจากดิน ลืมฐานลืมถิ่น มันบ่แก่นแน่นนาน